สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มื้อนี้น้อง Dexter หยุดเด้มื้อนี้นะ มื้อนี้น้อง Dexter มาซอยแม่หาเห็ดเนาะลูกเนาะ ครับ Dexter มาซอยแม่หาเห็ด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้อง Dexter กับอิ๋วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเห็ดเนาะ ไปเบิ่งว่ามีเห็ดบ่มื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์ น้อง Dexter บ่ได้ไปโรงเรียนครับ มื้อนี้สิพาไปหาเห็ดเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดบ่จ้า เฮาไปหาเห็ดกันเลยมื้อนี้ นี่จ้าพี่น้อง ดอกแรกเลยจ้า เห็ดเผิ้งเลือดจ้า อยู่นำทางเลยเนาะน้องเนาะ เห็นบ่ Dexter เห็นบ่ครับ เห็ดเผิ้งเลือดเนาะลูกเนาะ อุ้ย ดอกกำลังงามเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ นี่ ยังบ่ทันได้มีอีหยังมาแตะต้องเลยเนาะลูกเนาะ ดอกแรกจ้ะ มันยังบ่ทันได้ใหญ่ ที่แม่จ่งไว้นะ มันยังบ่ทันได้ใหญ่เลย เห็นอีกแล้ว Dexter เห็นบ่ลูก เห็ดอยู่หม่องหั้นแหม เดี๋ยวแม่เข้าไปเอาเห็ดก่อนเด้อครับ นี่แน่ โดนหอมไปหนึ่งที โอ้ย เห็ดแหม <sighs> พวนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พวนนะจ๊ะ มื้อนี้อิ๋วมีหมู่เด้อจ้า มีหมู่มาซอยเก็บเห็ดแล้วมื้อนี้ เนาะลูกหลานเนาะ Dexter ครับ มาช่วยแม่เก็บเห็ดบ่ลูก เอ้ย มาช่วยแม่เก็บเห็ดบ่ครับ เออ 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 บาดนี้เฮามาพักผ่อนกันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพาน้อง Dexter มายืดเส้นยืดสายจักบึดเนาะจ้า มาหาแม่เร็ว Dexter มาหาแม่เร็ว มาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มาเร็ว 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 มาหาแม่เร็วลูกเร็ว เอามาเร็วๆ เอามาเร็วๆ ถนนนี่เสาร์อาทิตย์เป็นถนนปิดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่มีรถแล่นเด้อจ้า กะเขาเฮ็ดไว้เฉพาะให้จันทร์ถึงศุกร์สิมีคนมาดูแลป่าเด้อจ้า ตอนนี้ก็บ่มีรถจ้า มาเร็วลูกหลานเร็ว มาหาแม่เร็วๆ คนเก่ง เร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็ว ว้าว อุ้ย อุ้ย อยู่มาเก่งแท้หวา มาเก่ง เอาไป เอาไป โอ้ย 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 ทหารน้อยของแม่นี่ โอ้ย คือย่างเก่งแท้หวา อุ้ย เอา เท่านี้บ่ โอ้ย เมื่อยแล้ว เอา
เดี๋ยวพาน้องเอากะต่าไปเก็บก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพาน้องย่างเล่นเบิ่งป่าจักเบิดจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งป่างามๆ กันจ้า
ซอยแม่เบิ่งเห็ดเนาะ มื้อนี้เนาะ ว่ามีเห็ดบ่เนาะ เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องจ๋า อิ๋วพาน้อง Dexter มาย่างเบิ่งดู มันคือดอกใหญ่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อย ได้หม้อใหญ่หนึ่งอีกแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา มีอีกพุ้น อยู่ในพุ้น เตอร์ครับ เราได้หนึ่งดอกแล้วลูก เราได้ดอกใหญ่อีกแล้ว พี่น้องจ๋า พญาเห็ดเผิ้ง ป๊าด เอานี่อีกดอกหนึ่ง เอา ว่าบ่หาเห็ดแล้วเด้อจ้า ว่าสิพาน้อง Dexter ย่างเล่นอย่างเดียวเลย เบิ่งลูกหลาครับ เห็นบ่ลูก พุ้นน่ะ Dexter ครับ เตอร์เตอร์ เบิ่งพญาเห็ดเผิ้ง พี่น้องจ๋า เบิ่งดูจ้ะ อิ๋วว่าอิ๋วสิบ่เก็บแล้วเด้นี่ พุ้นน่ะ ไอชิวชิวชิว ไอชิวชิวชิว
มื้อนี้น้อง Dexter กับแม่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเทื่อหน้าสิพานั่นน้อง Dexter มาย่างในป่า แล้วก็สิพามาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อจ้า มื้อนี้เพิ่นเมื่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า